เขาบอกเทรนด์ตอนเนี้ยที่เขากำลัง create อยู่อะและมันกำลังมาแรงว่าลงทุนกับสิ่งที่เรียกว่า small luxury ใครก็เอื้อมถึง Aesop รู้จักปะ
Aesop รู้จักไอ้หอมหอมสบู่
สบู่ Aesop สบู่ Aesop ตอน
เขาเพิ่งขายไป
ใช่ billion dollar นะเท่าไหร่นะขายเท่าไหร่นะ
จำไม่ได้มันแพงมากเลย
เขาเป็น billion dollar ที่ขายน้ำยาล้างมือ ทิศทางของเราที่เราทำอยู่อะกับทิศทางที่ Aesop ทำอยู่จะมันคล้ายเคียงกันมาก Aesop ไม่เคยทำ discount ไม่เคยทำ เก้าเก้า สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สอง ไม่เคยทำ discount เลย
เออใช่ในไทยเองก็ยังไม่มีเลย
ไม่ และ Aesop เขาเอาเงินทุกอย่างลงทุนกับสิ่งที่เรียกว่าคุณภาพ แล้วคุณภาพไม่ได้แปลว่าคุณภาพของสินค้า แต่คือคุณภาพของเว็บไซต์ คุณภาพของการซื้อ
อืม
และเขาลงทุนกับคำด้วยยกตัวอย่างนะ คุณจะไม่มีวันไม่มีวันเห็นใน manual หรือว่าขวดของ Aesop ที่เขียนว่า organic natural ไม่จะคุณจะไม่มีวันเห็นคำพวกนี้มันไม่
อ๋อ
Aesop คำที่เขาใช้นะครับเขาใช้คำว่า botanic ถ้า you เห็นดูที่ Pinterest อะแล้ว you ดูเกิดใส่ Aesop อะ you เห็นรูปภาพสวยงามกับ Aesop หมดเลย เขาขายดีไซน์ เขาขายว่าตอนนี้ you อยู่ตรงเนี้ยมันคือศิลปะ ศิลปะมันเกิดขึ้นก่อนที่คุณเริ่มแกะของเลยทั้งใบเขาบอกเทรนด์ตอนเนี้ยที่เขากำลัง create อยู่อะและมันกำลังมาแรงว่าลงทุนกับสิ่งที่เรียกว่า small luxury ใครก็เอื้อมถึง
อ่าผมก็ซื้อได้สอบอ่า
ใช่ ใครก็ซื้อได้ สบู่ล้างมือแบบพันกว่าบาทอย่างเงี้ยพันกว่าบาทมันแพงนะแต่ใครก็เอื้อมถึงมันคือ small luxury มันเหมือนกับรางวัลให้กับตัวเองเขาแคร์เรื่องแบรนด์มาก
เออเออว่ะ เออว่ะเออว่ะ เออ ของสบายไปแล้วตอนนี้
เหมือนที่ fast เหมือนเหมือนที่ Fastwork เราแคร์เรื่องแบรนด์
อ๋อฟังเรื่องกำลังทำเราขายเรื่องแบรนด์
ไม่มีไม่มี discount ไม่มีส่วนลด
no no no